เชอรี่เริ่มคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง
ชั่งน้ำหนักออกมาได้150
รู้ตัวอีกทีเสื้อผ้าก็หลวมแล้ว
แต่ก็ยังไม่กล้าชั่งน้ำหนักนะ
อย่างชุดเนี้ยเมื่อก่อนใส่แล้วเต็ม max เลย
ยางยืดที่เอวคือตึงสุด
พอชุดนี้เริ่มหลวมก็เริ่มรื้อชุดเก่าๆมาใส่
ก็ยังไม่กล้าชั่งน้ำหนักนะได้แต่ถ่ายรูปเก็บไว้
พอเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น
ก็เลยลองกลับมาชั่งน้ำหนักอีกครั้ง
วันที่ใส่ชุดนี้น้ำหนักเหลือ113 หน้าท้องค่อยๆเล็กลง
นะ
เอวคอดลงโพกที่ใหญ่มาหือมาเหมือนเก้าอี้ก็เล็กลงแขนยังห้อยอยู่พอไม่ได้ออกกำลังกายยังกล้าใส่แขนกุดนะคิดดู
สะโพก ถึง ก็ยัง คราว
นี้เชอรี่ก็เริ่มหาเสื้อผ้าที่ไซส์เล็กลงคลิปที่ส่องกระจกเนี่ย115
ใน ตัด
ภาพมาที่108ในชุดเดียวกันในที่สุดเชอรี่ก็ใส่กางเกงขาสั้นได้แล้วก่อนหน้านี้มันอึดอัดมันดึงมันรั้งไปหมดเพื่อนเคยเป็นไหมเดินไปก็ดึงไปเชอรี่เป็นแบบนั้นเลยนะพอใส่กางเกงขาสั้นได้
และ จาก เพื่อน พอ
ก็ดีใจเต้นดิกๆไปลื้อจำสูตรมาใส่ก่อนหน้านี้รูดซิปแล้วติดใส่แล้วเหมือนหมีจริงๆเสื้อที่ซื้อมาหลายปีเชอรี่ก็ไปลื้อมาลองให้ดูเลยว่าไม่ได้ใช้แผ่นรัดอะไรนะในที่สุดเป้าหมายลด50โลของเชอรี่ก็สำเร็จ PIPATPA
จาก และ เปิด และ ด้วย